สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของหลักการขับร้องเพลงไทยกันนะครับ การขับร้องเพลงไทย ต่างไปจากการขับร้องเพลงไทยสากล กล่าวคือ การขับร้องเพลงไทยต้องมีการเอื้อน ทำนองเพลง คลุกเคล้ากับคำร้องโดยตลอด ผู้ร้องจะต้องรู้หลักการใส่อารมณ์ และความรู้สึกในการเอื้อนทำนองร้อง รู้จักตกแต่งลีลาการร้องให้สละสลวย เพราะฉะนั้น การร้องเพลงไทยให้มีความไพเราะน่าฟัง จึงขึ้นอยู่กับประสบการณ์ที่ได้ฟังจากนักร้องเพลงไทย ที่มีฝีมือ และเทคนิคที่ได้ผ่านการฝึกร้องเพลงอย่างถูกวิธี องค์ประกอบของการขับร้องเพลงไทย 1. เสียง เสียงที่เราเปล่งออกมา ไม่ว่าจะเป็นเสียงพูดหรือเสียงร้องเพลง ถ้อยคำหรือเนื้อร้องจะเกิดจากฐานที่ต่างกัน คนที่พูดได้ดีย่อมจะออกเสียงสระ เสียงพยัญชนะในวรรคต่างๆ เสียงพยัญชนะควบกล้ำและเสียงวรรณยุกต์ได้ถูกต้อง โดยเฉพาะเสียงรอ หรือเสียงลอ ต้องฝึกออกเสียงให้ถูกต้องชัดเจน ถ้าพูดได้ถูกต้องชัดเจน ก็ย่อมจะร้องเพลงได้ถูกต้อง ในเรื่องเนื้อร้อง 2. ทำนอง คือ เสียงสูง เสียงต่ำ เสียงยาว ที่ผู้ประพันธ์นำมาเรียบเรียงตามหลักของดนตรี สิ่งที่สำคัญที่สุดของการขับร้องเพลงไทยคือ การเอื้อน เพราะว่าการเอื้อนมีทั้งเอื้อนคำและเอื้อนทำนอง เอื้อนคำคือ การออกเสียงถ้อยคำให้ตรงและกลมกลืนกับทำนอง คำบางคำอาจต้องใช้หลายเสียง หรือหลายระดับเสียงรวบเข้าหากัน ถ้อยคำนั้นจึงจะชัดเจนไม่เสียความหมาย เอื้อนทำนอง คือ การร้องคำว่า เออ เอย ให้ตรงกับเสียงสูงเสียงต่ำที่ผูกกันเป็นทำนอง ในส่วนเสียงหรือทำนองเหล่านั้น ไม่มีถ้อยคำหรือเนื้อร้อง เพื่อให้การขับร้องได้จังหวะครบถ้วนตามทำนองเพลง และเท่ากับเสียงของดนตรีทุกทำนอง 3. จังหวะ หมายถึง การเคลื่อนที่ของเวลาอย่างสม่ำเสมอ การดำเนินทำนองจะช้าจะเร็วอย่างไร ต้องดำเนินไปอย่างสม่ำเสมอตลอดทั้งเพลง โดยถือหลักดังนี้ จังหวะสามัญ ถือหลักการนับในใจ จะช้าหรือเร็วขึ้นอยู่ที่เพลงจังหวะอะไร ถ้าจังหวะ3ชั้นก็นับช้า ถ้าจังหวะ2ชั้นก็นับปานกลาง ถ้าจังหวะชั้นเดียวก็นับเร็ว จังหวะฉิ่ง ถือหลักเสียงจริงเป็นจังหวะเบา เสียงฉาบเป็นจังหวะหนัก เป็นเกณฑ์หรือเป็นหลักการดำเนินจังหวะไปตามจังหวะสามัญ จังหวะหน้าทับ หมายถึง จังหวะและลีลาการตีกลองประเภทต่างๆ จังหวะหน้าทับเพลงไทยมี3ประเภทดังนี้ 1. หน้าทับปรบไก่ 2. หน้าทับสองไม้ 3. หน้าทับพิเศษ ประเภทของการขับร้องเพลงไทย การขับร้องเพลงไทยมี3ประเภทคือ 1. ขับร้องแบบอิสระ หรือร้องเพลงโดยลำพัง คือการร้องเพลงโดยทั่วๆไปตามลำพัง ร้องเพราะอยากจะร้องไม่ต้องมีกฎเกณฑ์อะไร ไม่ต้องคำนึงถึงเสียงร้องของคนอื่น ไม่ต้องคำนึงถึงเสียงดนตรี การร้องเพลงประเภทนี้ไม่ต้องใช้ดนตรีประกอบ แต่มีสิ่งพึงระวังคือ จะต้องร้องให้ถูกทำนอง รักษาจังหวะเพลงให้สม่ำเสมอ ระดับเสียงต้องคงที่ และคำร้องต้องถูกต้องชัดเจน 2. การร้องเพลงประกอบดนตรี คือ การร้องเพลงกับวงปี่พาทย์ วงเครื่องสาย หรือวงมโหรี หรือเครื่องดนตรีที่มีทำนองชิ้นใดชิ้นหนึ่ง ถือเป็นเสียงของดนตรีหลัก ต้องเทียบเสียงให้ตรงกับเสียงดนตรีก่อน จึงจะร้องเข้ากับดนตรีได้ การร้องเพลงประเภทนี้มี3วิธีคือ การร้องเพื่อให้ดนตรีรับ หรือเรียกว่าร้องส่ง หมายถึง การร้องเพลงเมื่อร้องจบถึงท่อนแล้ว มีดนตรีรับตามทำนองของท่อนนั้นอีกครั้งหนึ่ง การร้องเพลงแบบคลอดนตรี คือ การร้องเพลงที่ผู้ร้องจะร้องไปตามทำนองของตน แต่ดนตรีต้องบรรเลงให้เหมือนกับทางขับร้อง เพื่อให้เป็นแนวทางเดียวกัน การร้องแบบเคล้าดนตรี คือ การขับร้องที่ผู้ร้องจะร้องไปตามทำนองของตน และดนตรีก็บรรเลงไปตามแนวทางของการบรรเลงดนตรี 3. การร้องเพลงประกอบการแสดง หมายถึง การร้องเพลงประกอบการแสดงต่างๆ เช่น การแสดงโขน การแสดงละคร เป็นต้น การร้องเพลงประเภทนี้ ผู้ร้องจะต้องคำนึงทั้งเสียงดนตรี เสียงของนักร้องด้วยกัน และพร้อมกันนั้น ต้องดูท่าทางและอารมณ์ของตัวละครหรือผู้แสดงประกอบด้วย ผู้ร้องจะต้องมีความรู้ในเรื่องบทละคร ในเรื่องบทวรรณคดี และจะต้องฝึกหัดจนชำนาญ จึงจะร้องเพลงประเภทนี้ได้ นับว่าเป็นวิธีร้องเพลงที่ยากที่สุด ที่มาของบทขับร้องเพลงไทย 1. บทขับร้องที่มาจากวรรณคดีเรื่องต่างๆ นำมาเฉพาะบทที่มีความไพเราะ ใช้ภาษาถูกต้องตามหลักภาษาไทย ลักษณะถูกต้องตามหลักการประพันธ์ บทวรรณคดีที่นิยมนำมาตัดตอนเป็นบทขับร้องได้แก่ เสภาเรื่องขุนช้างขุนแผน รามเกียรติ์ ลิลิตพระลอ อิเหนา เป็นต้น
ทั้งนายหมู่ นายหมวด
2. บทร้องที่ผู้ประพันธ์ประพันธ์ขึ้น โดยจะประพันธ์ขึ้นเพื่อบรรยายความงดงามตามธรรมชาติ บรรยายความงามของหญิงสาว ความงามของสัตว์ต่างๆ หรือจะประพันธ์ขึ้นเพื่อใช้เป็นบทร้องถวายพระพรในโอกาสต่างๆ เช่น บทร้องเพลงเขมรไทรโยค บรรยายความงามของธรรมชาติ เป็นต้น ลักษณะการขับร้องเพลงไทยที่ดี 1. ต้องขับร้องเพลงให้มีระดับเสียงสูงต่ำตามการเอื้อนให้ถูกต้องตามที่ผู้ประพันธ์ได้ประพันธ์ไว้ 2. จังหวะต้องถูกต้องและแม่นยำ 3. ออกเสียงให้ถูกต้องตามอักขระวิธี 4. แบ่งวรรคตอนของเนื้อร้องให้ถูกต้องได้ความหมาย 5. ใส่อารมณ์ไปตามเนื้อร้องและทำนองของเพลง 6. แสดงบุคลิกภาพและท่าทางให้เหมาะสม ต่อไปนี้คือตัวอย่างเพลงไทย ที่จะให้นักเรียนได้ฟังและได้ฝึกขับร้อง ชื่อเพลง ปีนตลิ่งนอก เนื้อร้องนายยงอิงคเวช ทำนองไม่ทราบนามผู้แต่ง
เมล็ดข้าวสีขาว เอย ราวกับหินเอย คนได้กิน ทุกบ้าน ทุกบ้านทุกฐานถิ่นเอย แต่กว่าจะได้ข้าว ให้เรากิน ชาวนาสิ้น กำลัง เกือบทั้งปี ต้องทนแดดทนฝน ทนลมหนาวอาย จึงได้ข้าวจากนา จากนา มาถึงนี่ คนกินข้าวควรนึกไว้ ให้จงดี ชาวนามีคุณแก่เรา คุณแก่เรา ไม่เบา
ภาระงานของบทเรียนนี้ ให้นักเรียนฟังเพลงปีนตลิ่งนอก ฟังซ้ำๆบ่อยๆ และก็ฝึกร้อง เมื่อร้องได้แล้ว ให้อัดเป็นคลิปวิดีโอส่งคุณครู สำหรับวันนี้ ครูขอจบการสอนแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ